สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านนะครับ วันนี้ช่อง XOLUM ขอนำเสนอรายการ XOLUM Anime Weekly รายการที่จะพาทุกท่านไปอัปเดตข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจของวงการอนิเมะในรอบสัปดาห์ที่ผ่านมากันนะครับ จะมีอนิเมะเรื่องไหนมีการอัปเดต เรื่องไหนมีข้อมูลที่น่าสนใจ ข่าวสารตรงไหนที่ผมจะหยิบยกมาเล่าให้ฟัง ถ้าคุณผู้ชมเป็นคออนิเมะต้องไม่ควรพลาดเลยแน่นอน แต่ก่อนที่คุณจะไปรับชมเนื้อหาด้านใน ถ้าคุณดูคลิปนี้แล้วถูกใจ อย่าลืมช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ช่อง XOLUM หน่อยนะครับ เพื่อเป็นแรงสนับสนุนให้ผมและทีมงานนั้นทำคลิปต่อไป และถ้าใครอยากซัพพอร์ตพวกผมโดยตรง ตอนนี้ช่องของผมมีฟีเจอร์ Super Thanks แล้ว มา donate กันได้เลยนะครับ ขอบคุณครับอ้อและอย่าลืม ถ้าใครไม่อยากพลาดคลิปใหม่ของช่องเรา อย่าลืมกดกระดิ่งติดตามกันด้วยนะครับ เอาละไปเข้าเนื้อหากันได้เลย ข่าวแรก Jellyfish Can't Swim in the Night ความฝันของเด็กสาวทั้ง สี่ ปล่อย พี วี ตัวแรก ฉายเมษายน สองพันยี่สิบสี่ original อนิเมะเรื่องใหม่ของสตูดิโอโดกาโคโบ หลังจากที่เผย teaser มาหลายตัว ล่าสุดได้เป็นการปล่อย พี วี ตัวอย่างแรกออกมาเต็มๆกันแล้ว โดยใน พี วี ตัวนี้จะมีการเผยตัวละครเด็กสาวทั้ง สี่ คนอีกด้วย มารอติดตามมาได้เลยนะครับว่าเนื้อเรื่องจะมีการเล่าเรื่องอย่างไร Jellyfish Can't Swim in the Night เป็นผลงาน original อนิเมะในโอกาสครบรอบ ห้าสิบ ปีของสตูดิโอโดกาโคโบ โดยจะได้คุณทาเคชิตะเรียวเฮจากเอโรมังงะเซนเซมาเป็นผู้กำกับ และได้คุณยากุยุกิ เจ้าของ The Low Tier Character โทโมซากิคุงมาเป็นผู้เขียนบทอนิเมะหลัก เรื่องราวจะกล่าวถึงชิบูย่า เมืองที่เต็มไปด้วยอัตลักษณ์ต่างๆนานา ราวเด็กสาวที่เดินล่องลอยในชิบูย่า เนื่องจากค้นหาตัวเองไม่พบ ก็ได้พบกับสิ่งพิเศษสิ่งหนึ่งที่ทำให้พวกเธอนั้นเริ่มเปลี่ยนไป ฉันต้องค้นหาสิ่งที่ตัวเองชอบ และนี่คืออนิเมะที่จะทำให้ทุกคนค้นพบกับสิ่งที่ตัวเองต้องการจะเป็น โดยจะมีการโฟกัสไปที่เด็กสาวทั้งสี่คน กับความฝันในการเป็นนักวาด ไอดอล วีทูเบอร์ และนักแต่งเพลง ข่าวต่อไป ดันมาชิ มันผิดหรือไง ถ้าใจอยากพบรักใน dungeon ซีซั่นที่ ห้า ประกาศสร้างแล้วครับ ดันมาชิ มันผิดหรือไงถ้าใจอยากพบรักใน dungeon ล่าสุดในโอกาสฉลองครบรอบ สิบ ปี ของการตีพิมพ์นิยายต้นฉบับ ทางเว็บไซต์เป็นทางการได้มีการยืนยันสร้างฉบับอนิเมะซีซั่นห้าเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ซึ่งในครั้งนี้ก็มีการปล่อยภาพ teaser visual กับ พี วี ออกมาด้วย ใครที่ยังตามอนิเมะเรื่องนี้อยู่ก็ต้องรอติดตามชมกันให้ดี มันผิดหรือไงถ้าใจอยากพบรักใน dungeon เดินไป light novel แนวแฟนตาซีของโอโมริฟูจิโนะ และวาดภาพประกอบโดยยาสุดะซุซุฮิโตะ ที่มีการตีพิมพ์ครั้งแรกเมื่อเดือนมกราคม สองพันสิบสาม และมีฉบับรวมเล่มทั้งหมดด้วยกัน สิบเจ็ด เล่ม นอกจากนี้ยังได้รับความนิยมจนมีสร้างเป็นฉบับมังงะ และอนิเมะถึง สี่ ซีซั่นด้วยกัน เรื่องราวจะกล่าวถึงเมืองวงกตโอลาริโอ ซึ่งมีเขาวงกตใต้ดินขนาดมหึมาที่เรียกว่า dungeon อยู่ ซึ่งมันก็เต็มเปี่ยมไปด้วยความตื่นเต้น ต่อสิ่งที่ไม่รู้จัก เกียรติยศอันเปล่งประกาย และความโรแมนติกที่จะได้เจอสาวงามน่ารัก และเด็กหนุ่มเบล เด็กหนุ่มผู้หลงใหลในการเป็นนักผจญภัย วันหนึ่ง เขาได้เดินทางมาถึงเมืองโอลาริโอ ที่เป็นเมืองแห่งเดียวในโลกนี้ที่มี dungeon อยู่ แน่นอนว่าเขาก็หวังว่าจะได้พบรักกับสาวๆใน dungeon แห่งเมืองนี้ด้วยเช่นกัน ข่าวต่อไป สกิลสุดพิสดารกับมื้ออาหารในต่างโลกซีซั่นสองประกาศสร้างเรียบร้อยแล้ว สกิลสุดพิสดารกับมื้ออาหารในต่างโลกนะครับ ล่าสุด หลังจากที่มีการประกาศจัดอีเวนต์พิเศษ ในวันที่ สามสิบ ตุลาคม สองพันยี่สิบสาม ที่ผ่านมา ก็ได้มีการประกาศสร้างอนิเมะซีซั่นสองอย่างเป็นทางการแล้ว ถึงแม้จะยังไม่มีรายละเอียดเพิ่มเติมเลยก็ตาม ซึ่งแต่เดิมอนิเมะเรื่องนี้เป็นนิยาย light novel ต่างโลกของเอกุจิเรน และวาดภาพประกอบโดยมาสะ ที่มีการตีพิมพ์ในเว็บไซต์โชเซสกะนินาโนตั้งแต่เดือนมกราคม สองพันสิบหก ก่อนจะมีการตีพิมพ์ในเครือ Overlap Novel เมื่อเดือนพฤศจิกายน สองพันสิบหก ที่ผ่านมา ปัจจุบันมีทั้งหมด สิบสอง เล่มด้วยกัน นอกจากนี้ยังมีฉบับมังงะโดยอากากิชิเคจำนวน แปด เล่ม และภาค spin-off โดยฟุตบะโมโมะอีก หก เล่มด้วยกัน เรื่องราวจะกล่าวถึงซึโยชิมุโคดะ ชายหนุ่มที่ถูกอัญเชิญไปต่างโลก ในฐานะผู้กล้าพร้อมๆกับคนอื่นอีกสองคน แต่ว่าเขากลับเป็นคนที่มีทักษะไม่ได้เรื่อง จึงทำให้เขาตัดสินใจที่จะเดินเส้นทางในสายทางเส้นอื่นที่ในต่างโลกแห่งนี้ ซึ่งความสามารถสุดเอกลักษณ์ที่เขามีไม่เหมือนใครก็คือออนไลน์ซูเปอร์มาร์เก็ต ที่ทำให้เขาซื้อของต่างๆในต่างโลกได้ แน่นอนว่าสิ่งที่เขาเลือกทำก็คือการทำอาหารที่ไม่มีใครในต่างโลกเคยชิมมาก่อน ข่าวต่อไปเรื่องพิศวงเด็กสาวและเทพลักซ่อนอนิเมะปล่อย พี วี ตัวแรกเตรียมฉายเมษายน สองพันยี่สิบสี่ เรื่องพิศวงเด็กสาวและเทพลักซ่อน หลังจากที่มีการประกาศสร้างเป็นฉบับอนิเมะเมื่อเดือนมกราคม สองพันยี่สิบสาม ที่ผ่านมา ล่าสุดได้มีการปล่อยภาพ key visual และ พี วี ตัวอย่างแรกออกมาให้แฟนๆได้รับชมกันแล้ว สำหรับกำหนดการฉายจะเป็นภายในเดือนเมษายน สองพันยี่สิบสี่ ใครชอบแนวไขปริศนากับความลี้ลับเหนือธรรมชาติต้องติดตามกันให้ได้เลยนะครับ โดยเรื่องนี้แต่เดิมเป็นมังงะแนวลึกลับเหนือธรรมชาติของนูจิมะ ที่มีการตีพิมพ์ครั้งแรกในนิตยสารยาวารกะสปิริตเมื่อเดือนตุลาคม สองพันสิบเก้า ที่ผ่านมา ปัจจุบันมีทั้งหมด หก เล่มด้วยกัน ลิขสิทธิ์ในไทยนะครับ จะอยู่กับสยามอินเตอร์คอมิก โดยจะเป็นเรื่องราวของซูมิเรโกะซึ่งเป็นเด็กสาวธรรมดาที่มีเรือนร่างและเสน่ห์ดึงดูดทางเพศสูงมาก เธอมีความฝันอยากเป็นนักเขียนนิยาย กับอาดาชิโนะพนักงานร้านหนังสือน่ารักอ่อน แม้จะดูเหมือนเป็นเด็กผู้ชายธรรมดา แต่กลับเต็มไปด้วยความลึกลับ ทั้งสองได้มาจับคู่กันเพื่อไขปริศนามากมายที่เกิดขึ้นในเมืองแห่งนี้ และสิ่งที่รอพวกเขาอยู่ก็คือ ข่าวสุดท้าย My Instant Death Ability is so overpower และอาชีพสั่งตายปล่อย พี วี ตัวแรกฉายมกราคม สองพันยี่สิบสี่ My Instant Death Ability is so overpower หลังจากที่มีการประกาศสร้างเป็นฉบับอนิเมะไปเมื่อเดือนธันวาคม สองพันยี่สิบสอง ที่ผ่านมา ล่าสุดได้มีการปล่อย พี วี ตัวอย่างแรก สำหรับกำหนดการฉายจะเป็นภายในเดือนมกราคม สองพันยี่สิบสี่ ที่กำลังจะถึงนี้ รอชมสกิลสุดโกงที่สั่งตายในช่วงพริบตากันได้เลย ว่าจะเทพขนาดไหน My Instant Death Ability is so overpower เดิมเป็น light novel ผลงานของฟูจิทากะซึโยชิ และวาดภาพประกอบโดยนารุเซจิซาโตะที่มีการตีพิมพ์บนเว็บไซต์โชเซจกะดินาโรตั้งแต่ปี สองพันสิบหก ปัจจุบันมีทั้งหมด สิบสาม เล่มด้วยกัน นอกจากนี้ยังมีฉบับมังงะโดยนันโตะฮานามารุที่ตีพิมพ์ในเว็บไซต์ Comic Earth Star อีกด้วย สำหรับฉบับรวมเล่มของมังงะจะมีทั้งหมด แปด เล่มด้วยกันนะครับ โดยจะเป็นเรื่องราวของทากะโทโยกิริที่กำลังไปทัศนศึกษากับเพื่อนๆ แต่กลายเป็นว่าระหว่างทางที่เขาหลับอยู่นั้น ได้เกิดเหตุตัวละครมังงะบุกโจมตีรถบัสทัศนศึกษาจนเพื่อนๆได้ตายกันไป แต่ก็ไม่หมดนะครับ และหลังจากที่เขาตื่นขึ้นมา พอเพื่อนร่วมชั้นเข้ามาปลุก เขาก็ได้ใช้สกิลเทพที่เขาตัดสินใจว่าจะไม่มีทางใช้ นั่นก็คือสกิลสั่งตาย ที่ทำให้เป้าหมายนั้นตายในทันทีนั่นเอง และนี่คือข่าวสารที่น่าสนใจของรายการ XOLUM Anime Weekly ของช่อง XOLUM นะครับ ถ้าท่านผู้ชมถูกใจคลิปนี้นะครับ ย้ำอีกครั้ง อย่าลืมช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่อง XOLUM กันหน่อยนะครับ และนอกจากนี้นะครับ ถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่หรือรายการใหม่ของเรานะครับ อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะครับผม เอาล่ะ สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ กับผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ